สวัสดีครับกิติครับ ThaiTime Channel ครับวันนี้ให้ดูแบบบ้านหลังหนึ่งทำได้50แค่ขึ้นแต่โครงนะ 40% ฝีมือลุงชายฮะฝีมือลุงชาย เสากลมสูง2 เมตร 20อันนี้คือ เจ้าของบ้านอันนี้ก็จองแล้วแต่บ้านหลังนี้ถ้าเสร็จแล้วสวยนะบันไดเนี่ยขึ้นตัวใต้ถุนเลย นะเป็นบันไดวนขวาอยู่ขึ้นจากใต้ถุนเลยไม่มีการยื่นออกทำแบบซุ้มบันได เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียด ฝีมือของช่างชายฮะลุงชาย นี่ฮะทีมงานของ ผู้ใหญ่นิตยา เสากลมเสากลม โอ้โหสวยนะหลังนี้นะฮะ นี่คือบันไดทางขึ้นใต้ถุนตรงนี้นะฮะแล้วก็วนขวา สูง2 เมตร 20ลุงชายกำลังทำอยู่ทรงปั้นหยาแบบสไตล์ไทยประยุกต์ไปเลย ลุงชายประดิษฐ์ทำยากนะทรงนี้ทำยากนะ แต่ว่า ขายถูก นี่ฐานล่างนะ ฐานล่างในผู้ใหญ่นิดวางไว้ที่25 เซนเนี่ยดูตรงนี้ประมาณ25 25ไม่ถึงเกือบ30อ่ะแต่ว่าแน่นมาก นี่คือ รายละเอียดของตัวบ้าน เดี๋ยวเรามาดู ห่างๆนิดๆผมชื่นชอบตัวนี้นะหลังนี้สวยจริงๆเดี๋ยวเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวเอาไปดูว่าลูกฝีมือลุงชายเนี่ยฝีมือโอ้โห สุดยอดนะ ส่วนหลังคาเนี่ย ดูไกลๆหน่อย คลิปนี้อาจจะขัดหูขัดตานิดหนึ่งเพราะว่า คือทำได้ แบบขึ้นโครงร่างอ่ะ ปูพื้นอะไรบางส่วนปูหมดแล้ว บันไดตรงนี้ประมาณสักเมตร 20เมตร 30เมตร 30ลุงชายบอกงั้นนะฮะ5 ขั้นบันไดนะ แล้วก็โอ้โหดีฮะฝีมือดีนี่ตอนนี้เห็นไหม ขึ้นแบบจากใต้ถุนเลย ใครจะสั่งทำแบบนี้ได้นะผมรู้ดูออกเลยว่าสวย แล้วลุงชายโอ้โหอยู่ฝีมือทำนะไม่ต้องห่วงเลย อยู่แกอยู่กับผู้ใหญ่นิดมานานเนี่ยนะ เรียนรู้แบบเป็น ช่างไม้ที่มีคุณภาพอีกคนหนึ่ง ในทีมงานของผู้ใหญ่นิดอ่ะนี่ลุงชายกำลังอยู่ข้างบนนู่นอยู่บนรถ บันไดเนี่ยขึ้นจากข้างล่างนะท่านผู้ชม นะผมรู้ว่ามันดูแล้วเกะกะไปหมดหน่อย แต่ว่า รูปแบบการทำโอ้โหลุงชายไม่ต้องห่วงเลย อันนี้ทีมงานลุงชาย โอ้ก่อนโน้นลุงชาย อายุเยอะละแต่ฝีมือไม่ต้องห่วงเลยปลานี่ แล้วทำยากนะลุงชายบอกว่าหลังนี้ทำยากเพราะว่าเวลาไปส่งนะมันต้องแก้ออกมาเกือบหมดอ่ะ เห็นไหม ว่าต้องตีฝ้าเพดานยึดโยงมาฝั่งนี้เนี่ยนั่นไม่รู้จะอธิบายไงดี นะต้องแก้กับหมดแล้วให้ ตรงจั่วตรงนี้อยู่ตรงกลางด้วยได้ไหมท่านผู้ชม หลังใหญ่ กว้าง7ขอโทษนะกว้าง6ลึก7โอ้สวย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 หลังนี้นะ เสร็จเมื่อไหร่ไปส่งที่ไหน เดี๋ยวผมจะตามไปแล้วก็เจาะห้ามไม้ให้เพื่อนๆดู ดูแค่นี้ไปก่อนเอาขัดหูขัดตาไปก่อนแต่ว่าผมกล้าท้าเลยว่าหลังนี้สวยมาก ถามว่าทำไมผมพูดอย่างนั้นก็อยู่กับผู้ใหญ่มานานอ่ะ ผู้ใหญ่ขึ้นแต่ละหลังนะ ฝีมือนะอ่ะ เรามาดู ส่วนนะฮะบันได ขึ้นมาจากตรงนี้ อ่ะตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงระเบียง ลูกกรงนิดนึง ตรงนี้ก็ทางขึ้น นี่ โอ้ลุงชาย ตรงนี้ก็จะเป็นตรงเนี้ยที่ผมอยู่ในนี้จะเป็นระเบียงใช่ไหม ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงนะตรงนี้ระเบียงก็3 เมตรคูณ3 เมตร 50นะครับ ตรงนี้คือระเบียง ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องนอนนี่จะใหญ่พิเศษห้องเดียว แล้วตรงนู้นก็จะเป็นห้องน้ำนะ ห้องน้ำหน้าห้องน้ำก็จะเป็นพื้นที่ใช้สอยในการทำอาจจะเป็นทำเป็นห้องครัวก็ได้นะฮะก็รับแขกก็ยืนเอาที่ผมยืนตรงนี้ก็คือระเบียงนะฮะบันไดทางขึ้นก็ตรงนี้เลย บ้านหลังนี้ก็คือพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด หน้ากว้าง7 เมตรลึก ขอโทษทีฮะหน้ากว้าง6 เมตรลึก7 เมตรนะครับแบ่งเป็นซุ้มบันไดขึ้นจากข้างล่างอันนี้พื้นที่ใช้สอยก็ทำเป็นระเบียงเหลือไปนิดนึง นะครับระเบียงก็อาจจะเป็นมานั่งใช่ไหมลุงชาย มานั่งนะตรงนี้จะเป็นมานั่งรูปตัว L ตรงนู้นก็เป็นพื้นที่ใช้สอยเกี่ยวกับหน้าห้องครัวแล้วก็ นี่ก็คือเข้าห้องนอนห้องนอนก็อยู่ที่ประมาณ3 เมตร50คูณ4 เมตรนะคูณ4 เมตรประมาณเนี้ย4 เมตรคูณ4 เมตรคุณยายอ๋อ4 เมตรคูณ4 เมตรท่านผู้ชม อันนี้ขอโทษด้วย สรุปว่าตรงนู้นก็คือช่วงนู้นก็ทำเป็น4นะลุงชาย เนาะ ช่วงนู้น4ไม่ใช่3เนี่ยช่วงนู้น4นะตรงนี้ก็ ตรงนี้7 เมตรก็คือตัดเหลือ3 เมตรนะ ที่ระเบียงเป็น3 เมตรก็คือหน้ากว้าง6 3คูณ3ตรงนู้นก็ตัด กระเถิบเสามา ไม่ให้เสามันเท่ากันก็4คูณ4 เมตรแต่ว่าแบ่งเป็นห้องก็4คูณ4ตรงนี้ก็จะเหลือประมาณ2คูณ ตรงนี้พื้นที่ใช้สอยนะ2คูณ2คูณเท่าไหร่ตรงนี้
สองจะเอาไปเริ่มถึงห้องส้วมเลยฟรี
ถ้าถึงห้องส้วม4แต่ตัดห้องส้วมไป2 เมตรคูณ2 เมตรใช่ไหม
ห้องส้วม
ดูอย่างนี้มันดูเหมือนแคบเนาะ
ห้องส้วมกว้าง1.80 เมตร
คือมันดูเหมือนแคบนะถ้าอยู่เผินๆอย่างนี้นะ
แล้วก็ทางเนี้ยยาว2 เมตรทางเนี้ย1.80 เมตร เขาเขียนมาอย่างนั้น
ก็
มันแล้วแต่
ถ้าถ่ายแบบนี้ดูมันแคบแต่เวลาทำเสร็จแล้วมันกว้าง ห้องน้ำก็จะกลายเป็นห้องน้ำกว้าง2 คูณ 2นี่คือรายละเอียดของบ้านหลังนี้นะครับดูแล้วกัดหูกัดตานิดหนึ่งขอโทษทีวันนี้ThaiTime Channel ขอลาไปก่อนเอาไปเอามาฝากแล้วกันเนาะเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวผมไปอัปเดตมาให้ดูนะถ้าผมมาทันทำเสร็จผมก็มาถ่ายให้ดูแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ถ่ายที่โครงการก็ไปถ่ายหน้างานแล้วกัน ครับบ้านหลังนี้บ้านทรงปั้นหยาสไตล์ลุงชาย ฝีมือไม่ต้องห่วงเลยบรมครูในการสร้างบ้านน็อคดาวน์ นะฮะเพื่อนๆสนใจแบบทำแบบนี้ก็ นะอาจจะมองแล้วขัดหูบอกผมบอกแล้วมองไม่ออกสำหรับคนไม่สร้างบ้านแต่คนสร้างบ้านรู้เลย เสร็จเมื่อไหร่สวยแน่ๆครับโครงการผู้ใหญ่นิตยาครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ